ท่านทราบหรือไม่ครับว่าบนรถ Hino มี Hino Connect อยู่ทุกคัน เราเต็มใจด้วยทีมงานคุณภาพที่พร้อมจะมอบการบริการที่ดีที่สุดให้แก่ลูกค้าทุกท่านที่มีการออกรถฮีโน่จากศูนย์บริการ โดยเมื่อมีการส่งมอบรถพร้อมกับคู่มือแนะนำการใช้งานเบื้องต้นของระบบ Hino Connect หลังจากการรับรถจะมีทีมงานโทรเพื่อยืนยันและแนะนำการใช้งานระบบเบื้องต้น และอย่าลืมแอดไลน์แอดเพื่อไม่ให้พลาดทุกการติดต่อที่มีทีมงานรองรับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และเพื่อให้ท่านได้ใช้งาน Hino Connect ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เราจึงได้เตรียมช่องทางการอบรม เพื่อให้ลูกค้าของ Hino ทุกคนได้เข้ามาอัปเดตข้อมูลและความรู้ได้ตลอดเวลา ในช่องทางดังต่อไปนี้ หนึ่ง การอบรมผ่าน Live Class แบบออนไลน์ ที่จะมีการสอนแบบสดๆ ทุกๆ วันอังคารและวันพฤหัส สอง การอบรมแบบ online class ผ่านช่องทาง Facebook ที่จะมีการแบ่งตอนต่างๆ ไว้ให้ สามารถเข้าไปเรียนรู้และถามคำถามผ่านคอมเมนต์ที่จะมีเจ้าหน้าที่มาคอยตอบคำถาม และอัปเดตความรู้ใหม่ๆ ที่มีการพัฒนาโดย Hino อย่างไม่จำกัด และ สาม การอบรมแบบ on-site ที่ลูกค้าต้องการอบรมพร้อมกันเป็นจำนวนมาก โดยสามารถแจ้งเข้ามาผ่านช่องทาง ไลน์ แอดเพื่อแจ้งความจำนงได้ และเรายังใส่ใจลูกค้าทุกท่าน เราจึงมีการติดต่อเพื่อสอบถามการใช้งานกับลูกค้า และแนะนำการใช้งานในเมนูที่จะเกิดประโยชน์ต่อ fleet ของลูกค้าอย่างสูงสุด ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานระบบ การใช้งานรถ และการวิเคราะห์พฤติกรรมของคนขับ ว่าถูกต้องและเต็มประสิทธิภาพของรถที่นำข้อมูลจาก อี ซี ยู ของตัวรถมาวิเคราะห์ อีกหนึ่งความประทับใจที่เราดูแลลูกค้าให้สามารถนำรถเข้าเช็คตามระยะทาง หรือเวลาที่เหมาะสม จากระบบ Hino Connect จะคอยช่วยให้ศูนย์บริการสามารถตรวจสอบข้อมูล และติดต่อเพื่อทำการนัดหมายการเข้าตรวจสอบรถตามรอบเช็คระยะของลูกค้าได้ตรงเวลา และลดเวลาการรอซ่อมได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นสำหรับ fleet ที่ต้องการการใช้งานระบบ Hino Connect อย่างละเอียด สามารถติดต่อมาทางเราได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ แอด Call Center หรือติดต่อมายังศูนย์บริการ Hino เพื่อให้ทีมงานที่เชี่ยวชาญเรื่อง fleet เข้าให้คำปรึกษาได้ทั่วประเทศ และนี่คือสิ่งที่ Hino Connect และทีมงานคุณภาพมอบให้ลูกค้าของ Hino ทุกคัน